Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อพ่อตามือปราบเฮี้ยน สายฟ้าสารวัตรสายสืบ มาดขรึมสุดหล่อ ตามจีบออสครูสาวห้าวแสนสวย ตั้งแต่สมัยมัธยม แต่ไม่คืบหน้าเพราะความขี้อายของตัวเอง แถมพ่อตาหมวดเข้มหรือป๋าเข้มหวงเหมือนงูจงอางหวงไข่ วันหนึ่งเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อคดีค้ามนุษย์ของป๋าเข้มไปสะดุดกับเสี่ยองอาจ ที่เบื้องหน้าเป็นนักธุรกิจใจกุศล แต่เบื้องหลังเป็นนักธุรกิจสีเทา ผู้มีอิทธิพล สารวัตรเข้มจึงถูกสั่งเก็บ แต่ด้วยความรักลูกและคดียังเป็นปริศนา วิญญาณของสารวัตรเข้มจึงวนเวียนไม่ไปไหน และคนที่สามารถสื่อสารสิงร่างได้คือสายฟ้า ผู้กลัวผีเป็นที่สุด สายฟ้าจึงกลายเป็นร่างให้ว่าที่พ่อตาใช้สืบคดีในสไตล์ป๋าเข้มแบบที่โลกต้องจำ ที่ป๋าเข้มตั้งชื่อลูกสาวว่าออสก็เพราะแม่ของออสชื่อลูกน้ำ ที่พอคลอดออสไม่ทันไรก็เสียชีวิต ป๋าเข้มเลยตั้งชื่อให้คล้ายกัน อีกนัยหนึ่งป๋าเข้มอยากให้ออสเป็นผู้ชาย จะได้ไม่มีใครกล้ารังแก ออสเลยถูกเลี้ยงให้เป็นสาวห้าว ต่อยกับผู้ชายตัวโตๆก็ยังชนะ น้อยคนที่จะเคยเห็นมุมอ่อนโยนของออสเวลาอยู่กับเด็กๆ ยกเว้นสายฟ้า และนั่นทำให้สายฟ้าหลงรักออสหมดหัวใจ นอกจากป๋าเข้มจะเป็นมือปราบ ฝีมือจัดจ้าน ยังเป็นผู้ชายกะล่อนและเจ้าชู้ที่สุด เห็นสาวสวยก็อดใจไม่ได้ ต้องขอหยอดขอจีบให้ชื่นใจ ออสไม่ชอบนิสัยของพ่อตรงนี้เป็นที่สุด ยิ่งป๋าเข้มได้สิงร่างสายฟ้าหน้าหล่อด้วยแล้ว สาวยิ่งติดตรึม ความซวยเลยตกที่สายฟ้า เพราะออสเข้าใจผิดคิดว่าสายฟ้าเป็นคนเจ้าชู้เหมือนพ่อ ป๋าเข้มมีเพื่อนร่วมสาบานอีกสองคน คือหมวดสุรพล ตำรวจผู้รักในเสียงเพลง กับหมวดจ้อย ตำรวจสายสืบที่ตัวเล็กแต่วิ่งเร็ว ทั้งสามคนเคยสาบานว่าถ้าใครตายก่อนเราจะไม่ทิ้งกัน จะตายตามกันไปด้วย เมื่อป๋าเข้มตาย หมวดสุรพลกับหมวดจ้อยจึงหวั่นๆ ป๋าเข้มใช้ร่างสายฟ้าบอกกับเพื่อนว่าไม่ต้องกลัวได้ทำตามคำสาบานแน่ๆ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ป๋าเข้มอยากให้ทั้งสองคนช่วยดูแลลูกสาวก่อน เรื่องที่วิญญาณป๋าเข้มยังอยู่ จึงมีเพียงสายฟ้า หมวดสุรพล และหมวดจ้อยเท่านั้นที่รู้ หมวดสุรพลมีลูกสาวชื่อกะทิ เจ้าของร้านขนมในตลาดที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเสมอ กะทิเป็นเพื่อนสนิทกับออส เมื่อป๋าเข้มตายและออสไม่มีแม่ กะทิจึงชวนออสมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ทำให้กะทิได้เจอกับอะตอม หมอนิติเวชเพื่อนสนิทแสนกวนโอ้ยของสายฟ้า ซึ่งชอบมาแวะต่อปากต่อคำที่ร้านไม่เว้นวัน ออสแอบเรียนกฎหมายควบคู่กับเรียนครู และใช้ความรู้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากนายทุนเงินกู้หัวหมอ จนพวกนายทุนเกลียดขี้หน้า และหาทางกำจัดออส ยังดีที่ออสมีเพื่อนสมัยเรียนสุดเพี้ยนอย่างอิคคิว ไอน์สไตน์คอยดูแลเป็นหูเป็นตาให้ แต่คดีเก่าของป๋าเข้มยังไม่จบ เมื่อพยานกลับคำให้การ โทษของผู้ตายคือป๋าเข้มทำให้ออสทนเห็นความอยุติธรรมไม่ไหว จึงคิดหาหลักฐานมาล้างมลทินให้พ่อให้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในพ่อตามือปราบเฮี้ยน ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่มตอนแรก 19 ธันวาคม 2564 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครู กัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.